โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม วันนี้นัดชิงชนะเลิศ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พบ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน วันที่ หก กันยายน หกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา หลังจากที่ทีมนักตบสาวไทยรวมพลังคว้าชัยปราบญี่ปุ่น ไปแบบสุดระทึก สามถึงสอง เซต พร้อมกับทะยานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียได้สำเร็จเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา โดยคู่แข่งในรอบชิงของทีมชาติไทยคือสาวจีนทีมอันดับที่ ห้า ของโลกที่รอบรองและยำใหญ่เวียดนามไปแบบขาดลอย สามถึงศูนย์ เซตวันนี้เราลองไปดูสถิติของทีมชาติไทยในการพบกับทีมชาติจีนกันดูบ้าง สถิติการพบกันทั้งหมด สามสิบเอ็ด ครั้ง ไทยชนะ หก ครั้ง จีนชนะ ยี่สิบห้า ครั้ง สถิติพบกันใน ห้า ครั้งหลังสุด จีนชนะไทย สามถึงสอง เซต สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบห้าถึงสิบ ชิงแชมป์เอเชีย สองแปดศูนย์แปด สองศูนย์สองสอง ไทยชนะจีน สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สิบสาม ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สิบห้าถึงสิบเอ็ด เนชั่นลีก ศูนย์ห้าศูนย์หก สองศูนย์สองสอง จีนชนะไทย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม เนชั่นลีก สองเจ็ดศูนย์ห้า สองศูนย์สองหนึ่ง ไทยชนะจีน สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สามสิบสี่ถึงสามสิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย ศูนย์สี่ศูนย์แปด สองศูนย์หนึ่งเก้า จีนชนะไทย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงเก้า เนชั่นลีก สองแปดศูนย์ห้า สองศูนย์หนึ่งเก้า ตารางแข่งวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม วันนี้ สนามชาติชายฮอนจังหวัดนครราชสีมา รอบชิงอันดับที่สาม สิบห้านาฬิกาญี่ปุ่นพบเวียดนาม YouTube ช่อง พี พี ที วี เอช ดี รอบชิงชนะเลิศ สิบแปดนาฬิกาไทยพบจีน ช่อง พี พี ที วี สามสิบหก YouTube ช่อง พี พี ที วี เอช ดี